คอยต่อที่กันแม่ดื่มเหล้าทุกวัน นี่จะบ้าอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาเธอเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยก็งานปีไม่น่าเป็นการฝากของแม่กินนี่มันน่าจะทำงานบ้าง ทีนี้กกกกากว่าฟันกว่ารังไอ้ไรก็เปล่า ไอ้ไรก็พี่ แต่ว่ากกกากว่ากากว่าฟันกว่ารังอะไรไร อ๋อพัวเลยปีพัว พัวคือกากว่า คือพัวแต่ไม่ทำไรเลยแต่แต่เมากับเด็กอยู่ไอ้เมียไอ้แตกเหลือนั่นคือกากว่าฟันตาวอน เพราะนั้นพัวจะไม่ทำไรคือกากว่า อันนี้ บัดจริงอันนี้มันหน้าที่ของเมียมันจะต้องทำงานเลี้ยงพัว นี่มันหน้าที่ของเมียเพื่อพี่ทำงานเลี้ยงพัวพัวคือผู้นำในครอบครัวเราต้องรับผิดชอบลูกเมียเมียรับผิดชอบลูกพัว ในเมียรับผิดชอบลูกพัวอินมาเมียคนคนเติมตั้งหลายบาทเจอแล้วทุกรักษาเรื่องอะไรเจอแม่ก้อยเราไม่ได้ใกล้ลูกมัน นี่แต่เจอมึงเจอมาเลี้ยงเราอีเปรตนะ ตอนนี้เด็กอ่ะเมียมาเลี้ยงพัวมันเปรตพวกคนป่าไม่รอด พวกคนป่าไม่รอดแต่เดี๋ยวฉันทำไรออกจากมาไปทำมามันตึงอึ้งอึ้งอีตายเอิงแบบมึงอรอจริง นี่จะรอจะดุกดิกก็แรงกันเจ้าไม่กี่วันที่เรื่องไอ้ตองก้าวไปได้ในป่ายางกับมึงอะ แต่มึงตัดยางไอ้ตองก็ไปไรอะอ๋อนั่นปีตองไอ้ก้าวไปข้อแควเช็คจุดยาเนียดยาเนียดทุกจุดหรือ อ๋อก็พอหน้าเชื่อมั้งอย่าได้จุดก็ไม่แดกเฮือกดู นี่จะมีเรื่องอะไรไหมเมียเปรตตัวได้กว้าง มันในเมียมันเปรตเมียที่เดินแรงได้มาได้ไหมเนาะ กันเมียที่เดินแรงได้ก็อีตอมีทีแต่ถ้าเมียเปื่อนแรงแต่แกเรายิ้มใจ เอาหรือบ่เมียเปื่อนกับเมียเรามันพิษกันลุยแล้ว ในเมียเปื่อนกับเมียเองมันพิษกันเรือเห็นมาเด่นเมียเปื่อนแล้วเราว่างามงามงามแต่บนเล่กล้องเราเริ่มตามวางยา มันปี้ แกเร็วตัวตุนเลยนี่เปรตเนี่ย นี่ฉันต้นเปรตทำไมต้นจริงเหมือนนั้นไม่ติดรถปลิกก็ตายโอ่งกองลุยมึงใจไม่เปลือยเปรต เดี๋ยวฉันตายเดี๋ยวฉันอยู่บ้านเรื่องไม่ไปมั้งอดีตนั้น เรียบเรียบตามตามมังเลยเราก็ได้จุนแกล้งปลิกแกล้งเก้มังเลยกันไม่เบื่อ มันปี้ ฉันมันไม่ช่วยฉันมันไม่อามจนโรเลยว่าฉันไม่อามแต่โรฉันใจอะเอ็นตั้งแต่แรกว่าฉันไม่อามแต่ในใจฉันกรอบปลอกอยู่ โรเลยฉันไม่อามว่าฉันใจเลยมึงตามตามเปลี่ยนมึงไม่ตามอยู่ไปเอา ไอ้ปาดดวงเอาว่าฉันตามกูจริงไอ้แต่ตันไม่กวาดจึงก็จะฉันนี่ตามกวาดดีถึงตามเร็ว กวาดดีหนึ่งไอ้บาทหลวกเราตัดยางกวาดเราเกียงรูนกวาดดีหนึ่ง ไอ้ปี้คลุกมันเชื่อเขา ไม่ได้พุ่มไปกวาดมึงก็เต็มใจ นี่ฉันเต็มใจไม่เต็มใจไปตัดยางมึงตุ่มเลยนะ แล้วมึงไม่ตั้งเบ็ดผมใจลูกเอา ฉันตกใจตกใจนอนลง ตกใจคนเล่นแล้วไม่ใช่นอน ฉันชงหรือจะชงตอนเรือตันตีเองก็ชงก็ ฉันก็รู้ฉันลาตาบาจีฉันบอกตกฉันแก่โย่ไป ฉันตายโอ้ แน่พวกเพื่อนไม่รู้แต่พวกเปล่าเล่โรเลยนี่ รู้เพื่อตอนสังเกตนะเล่โรนี่ถ้าบอกคืนไหนก็ไม่ได้ใจได้ดุงเจ้าหน้าก็เหมือนเปรตก็ตาม นั่นเด็กคืนไม่ได้ใจเลยวันนี้เต้งเต้งเหมือนปี้กันเลยแล้ว เลยบอกมึงมีอ่ะไม่ใหญ่ตัวตัดตั้งไอ้น้องกว้าวกู เมียก็ไว้ทำไรมั่งรู้ ทำไรก็อย่านักแรงเดี๋ยวเราเนื้ออีตายวันวันไม่จะได้ใจได้บรรลงบนจ้านเพ่เอาได้ลงไหนยัง อีหลงห้องอ่ะไม่ไปกระตึงเหมือนมึงนะ แต่ฉันดีเนื่อยไม่ใช่เรื่องปัญญาใช่ไหมนี่ฉันปัญญาเพื่อเอ็นมาแต่พอเรายุ่งก็ตีก็ปันนูมั่งก็ปันนีมั่งก็ปันอะไรนาก็มั่งไอ้ยางพลัดบ่อยกันมั่ง ตากันตายโอ้งในเรา เด็กเขาเด็กนู้นมันเล่นกันแล้วไม่ยอมแต่ดูพลัดบ่อยไปตกลงแล้วก็ลอดย่าม น้องก็ลอดย่ามไปบาดหัว ถ้าบ่ใจต่ำมาเลยเหยือบยาไม่ไกลห้วยแต่ถ้าไปนอนกับฉันแล้วตาหล่อมันอุดริ้ง ไปนั่นมันนุกนุกเราดีนะไม่ใช่ในเมืองกันปัญญานี่นี่ฉันปัญญาตรงไหนวะปัญญาไม่ปัญญาจริงหว่าเรียนไม่ผมผมยุ่ง อย่ายุ่งพี่เจ้าเออคืนนี้ฉันเนื้อฉันเนื้อฉันไม่แรงตีกินข้าวกับไร อ่าเราเวน โยรุงเจ้าต้มไก่ก็กินพอกินไก่ต้มก็เอ็มก็กัดพุงก็ปนแล้ว ควันโยนด้วยแต่เมียเปรตเปรตคนนี้ ตามใจตามได้ไม่ทุกใจแกนี่จะจริงบ่จริงนี่จะมีเรื่องอะไรไม่เมียเปรตตัวใดกว้างตัวเนี้ย นี่ไม่ใช่ ใช่ไม่เลิกอาชีพนี้นี่เหรอสบายจะไปขายของแต่แม่เด็กโอ้ ถ้าเป็นสาวเป็นนางก็เดินอาบเร่ในตลาดมันน่าเกลียดกันใช่ไหมนี่คือยังเป็นหน้าที่ของแม่ต้องทำงานงานเงินเลี้ยงลูกไอ้ตอนนี้ก็สายแล้วล่ะแต่อยู่บ้านลูกนะไม่จะไปแล้วล่ะ นี่คุณแม่จะไปตลาดอีกแล้วเดี๋ยวนี้จ้า แต่อยู่บ้านระวังเนื้อลูกลูกนะ โดยเฉพาะพ่อเลี้ยงเธอนี่พ่อเลี้ยงหนุ่มกับลูกเลี้ยงสาวมักจะเข้ากันได้เสมอนี่แม่ช้า สำหรับปีชบาตัวรอดได้แต่ผู้ชายคนอื่นจะบาไม่แน่ใจหรอกแหมเด็กคนนี้พูดอะไรไม่รู้ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วล่ะ คุณแม่ไปตลาดอีกแล้วที่แม่ป้าไปลาดตีเปล่าแล้วว่า แม่ป้าไปลาดตีฉันใส่ละตัวตายโหงเลย นี่ชบาชบาชาไม่ไปแล้ว นี่คอนมากอดลูกทำไมอ่ะ ก็พี่คิดถึงเธอเนี่ย พี่คิดถึงมากอดไม่ชูกันแบบนี้ใช่คิดถึงก็กอดกันแบบนี้แหละนี่แล้วมึงกล้าไปเลยที่รวยได้ต่อไปเนี่ย มึงกล้าไปเลยที่หัวพ่วมโยไหมไอ้ อีบ้าเมียเพื่อนจะกลัวพ่วมโยมได้เด็ก พ่วมผมต่อยโอ้ไงก็ไปเลยดิ ไม่ได้ยืนเปรตจริง บุบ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 เมาเจ้าเกขึ้นแล้วบ่ดิ คนเปรตเด้อไม่ใช่เก ไอ้ต้องไอ้เด็กรวยตาย เอ่อ น้องแก้ว ใช่คะ เอ่อ น้องแก้ม เชื่อเพื่อไอ้ต้อง น้องแก้ม นี่ปีส้มสนุกมาแล้วนี่ป้า กูเก๊กส้มสนุกตุงไป เออน้องเปา ใจคะ อีอีปออย่าดังเยียบปริศมึงไปพอลังบ้านไปนะ เรือแรดตัวเต็กกิ่งอยู่เป็นไปเก็บตัวจากเรือลางมั่งเลย กลางล่างเลยไปนุ่งจักตัวแล้ว จักตัวหลังเรือแล้ว พุ่งจริงเลยเปรต ไปตาเฮ้คนมาเดินเบี้ยเราเดี๋ยว จักตัวหลังเรือเปรตกันได้ปฏิคนคนนี่ก็ตอนรับแก้กันนี่นั่นเดี๋ยวพวก เออน้องแป๊ว ใจคะอะไรขึ้นพี่ต้องควันแล้ว พี่ต้องควันว่าเรือเออพี่ต้องควันที่น้องเปา เหมียวใจพี่ต้องไม่ปลีกหม้อในฉันควันกันนะ อ๋อหรอ อ่าก็ปีไวพี่ก็น้องแต่ว่าปีควันตอนว่ารุงมัน แต่มันรู้ว่ารุงปรึงไม่รอดไม่แรง คือหลังจากพี่ต้องตัดยางตอนได้แล้วถึงมันไม่รุงที่ซึ่งไงรถบ้านก็มีขี้ไก่รถไปกันนอนรับในป่ายาง ที่ในป่ายางมันมีไม่มีม่อนกับพี่ต้องนอนนุ่นก้อนยางติดปลวกนะน้อง พี่ต้องเอาต้นยางติดปลวกกันเลยแต่ม่อน พอควันเร็ดยกขึ้นทึ่งไหวปลิกปลิกไม่รอดประรักยังเพียงเลยลงดินอยู่ เห็นไหมไม่โก้ช่วยคุย ผมยิ่งได้ควันกัน พี่ต้องควันแบบเรือถ้าว่าพี่ต้องควันว่าพี่ชูนงเปล่าจูปากันเนาะ เพื่อนออก ที่ฉันควันกันแล้ว ไอ้น้องเปล่าควันแบบเรือถ้าว่าฉันควันไอ้ฉันจูกับพี่ต้องอันนี้ถ้าพี่ต้องชุบปากฉันเลย อันนี้ผมก็ ควันกันแล้ว มึงควันแบบเรือถ้าว่าผมควันผมแต่งพี่ต้องตายองเลย เออแปลกไอ้ต้องควันกันลุยกูกับควันแล้ว มึงควันว่าเพื่อถ้าว่ากูควันกูไปหาลูกไงเอง ไปจะไปป่าปอดูมาควันกันไปนะ ปอดูควันแล้วป่าวายวัดเลย ลุ่มลุ่มไปตายห้องรำแล้วแล้ว ตามใจได้บายิ่งกระจองเตียวรำอยู่ บอกเรากินอีกว่าได้รุมเปรตประจันเป็นไม่ได้จีบเลยนะกูจีบ ไอ้หล่นก้อนกูนางบาเมกาใกล้ตัวไอ้พี่นี่มาถึงวันท้องไงเราเป็นรัดดวงไงเร็ว แต่กูบายิ่งตามเรื่องรัดดวง แต่กูกองเฉยแต่ตามมันไม่โกอยู่ในเลยเป็นรู้ นี่ตามรัดดวง นี่จะบาชา พี่ไงพี่รู้ไหมพี่คิดถึงเติมเจนจการเลย ตีลืมไปก็ตอนนี้ก่อนมีเมียแล้วนี่ พี่มีเมียแล้วก็จริงอยู่อ่ะ แต่อย่าลืมสิน้องว่าพี่ไม่ได้รักกิรินทร์พี่รักเตจบาไพรเป็นคนเดียวเท่านั้นน่ะเตจบาเป็นผู้หญิงยากจนมีคู่ควรกับพี่ใครบอกกับน้อง ความรักในชนชั้นวรรณะความรักไม่มีขอบเขตความรักไม่มีพรมแดนขวางกั้น ยากดีมีจนยังไงรักกันได้แต่นั้นแหละเพราะคนเรารักกันที่จิตใจทรัพย์สินแค่เว้นตรงสิ่งของนอกกายไม่ตายตรงหาได้ แต่เจ้าบา ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะพี่จะรับผิดชอบในชีวิตของชบาชบา มาถึงนี้แต่น้องพี่จะคุยด้วยพี่จะคุยอะไรตรงนี้เถิดนะทางไหนก็ทางนี้สินี่อย่านะคอนนี่คอนปล่อยกูนะไม่ปล่อยแล้วล่ะนี่เห็นหน้าพี่พี่มากอดไม่ชอบก็อย่างนี้แล้วเลยคุณพี่รักเธอเนี่ยแล้วก็ทำกันแบบนี้ใช่รักทำแบบนี้แล้วไม่อย่านะคอนโอ้ยนี่พี่นี่คอนอย่านะนี่หูชิบะไหมนะนี่พี่โอ้ยนี่ ชบาโอ้ยนี่ โอ้ยนี่ใส่เหยียบไปแต่หน้าแดงเปรย์กูเตือน คือกา ดเลย โอ้ย มันเลยกู มันเพื่ออะไรดอกแกต่อยองยังเล่งเรื่องอาดเลย หัวตรงผมซ้ำผมโอ้ก้ามันตูนแมวยังเล่งเรื่องอาด แกต่อยองมาเล่งเรื่องอาดได้มันเลือดเชื้อมึนเลยกูเรียนมึน อันเดี๋ยวใจจะไปตุ้งมึงปุ่นพูนกัน ฮะ แนบกวาดหนู <laughs> ก็ยัง <laughs> ไอ้นู่ว่าอาดมึงว่าอูบาเดี๋ยวก็มึงติดขึ้นมาไม่เปรตว่า ไม่เปรต ใจที่ไม่เปรตเพราะระว่างปากกับไอ้นี่คนละเรื่องกันแล้วมั้ง คนละเรื่องเพราะคือปากนี่กินไรพูดไรแรงไรเราบังคับได้แต่เปรตนี่เปล่า ก็ใช่ไหมนี่นักวิทยาศาสตร์ยังมึนอยู่นี่ นักวิทยาศาสตร์มึนนักวิทยาศาสตร์โรเปตื้นลึกตะเลลึกตะเดยไม่ก็โรเปโลกนี่กว้างแต่ได้ก็โรแต่ก้อยนี่ใจก็โรตีไหวเลย ไม่รู้อะไรไม่รู้เห็นว่าโดกันไม่เวลากล่าวแกล้งแกล้งมันเล็กเวลานวลน้ำก็ไม่ผ่าน เออจริงกัน กูลาบเดี๋ยวก้อยนิ่มตำกูเล่นชาบตายตีแล้วกันไอ้น้อง ก้อยเออใส่กี่กลาดมีกี่กลาดก้อยเองปลื้อเนาะ เห็นว่าเล่นคือวันนี้กูหลายมึงปัง หลายปีเลยกูบ่เริ่มบ้าไว้ต้องเปลี่ยน ตึงทางที่ข้ามบ่นมเป็นรถลูกร่างไอ้ตรงรถแดงหัวกูเก๊กประมาณสักเจ็ดแปดลูจากรถใหญ่ที่ข้าวไปบ้านเรา ซึ่งตอนนั้นก็มีรถเครื่องประจำทางวันวิ่งเขียวร่องเขียวเราโดยสาร ทำไมตัดเราก็เดินกันเลย ซึ่งวันนั้นกูมาจากลาดไว้ข้าบ้านกำกับอีกำเลย นางตาเราตัวโดนบริยังมีรถเครื่องวิ่งมากัน ซึ่งรถเครื่องนั้นทุกคนแก่มาคนกันยิ่งแก่อายุประมาณสักหกสิบแล้ว กูทำไมรักกันนั้นก็ได้ได้หมดรอด พอรักกันนั้นปั๊บก็คุณแก่ตาแกลุงไอ้กูหนังน้อยแกหนังหนอก็หมดเหลืองเลยต้อง แต่แกนพวกกูรักแต่โอ้ขึ้นมันตะลุกบ้ามึงลงก่อนปลาทุกตองแล้วมึงหนังหนอกปลาหนังน้อยเยอะ แต่ถ้ามึงหนังในปลาหนังนอกเดี๋ยวลงตัดขึ้นกันไล่เกี่ยวลำบากขึ้นมันตะลุก ตีกูบอกขึ้นหนังปั๊บกูวังแล้วตรงกูหนังทุบหัวบอเลยนี่ เฮ้ยพวกกูรู้ว่าของกูไอ้เปรนี่มันยัดไม่ได้ แต่งำนาแต่รู้มันกูเกก็ต้องควัดไปรูดไปควัดไปรูดมันรูดตึงหวานแก่นูโป ตีกูท่ามาเลยแต่ว่าก้าวตัวรวยวี่แต่กูคิดไม่ดีกับแกนก็กูตายโห้งอย่าปบปลาปบตรงกูไม่คิดไรเลยแต่เปรนี่มันไม่รู้ว่าแกนี่ตรง ใครมึงเออไปทุกวันแกนู่นนวลนวลก็ปึ้งก็แล้วเดียน ขึ้นว่าแข้งมึงเกือไหมวะ ที่รถกวาดตีตุ้งวานแกนู่นตีกวาดตีตุ้งวานแกนู่นตี แต่ไปโต้แขนคนร่อมร่อมกูขันหลายดอง เซ้ยเดี๋ยวจะแขนแกบอกไหนว่าแกดูเบาจอเดียวจอเดียว ไหนว่าใจตึงแล้วป้าไม่ใช่ตึงที่ไหนว่าไม่ตึงเราจอดไรอ่ะดีดีจอได้ปีนี้อย่าเดียวดิว่ากูเล่นแกตายมึงเลย ใช่มันบัดรีเลย กูไม่ใช่คิดเลยแต่ปีนี้มันเบลอกันเนี่ยต้อง เล่นกูเล่นตึงก่อนรถเรื่องเราคิดว่านั่น พกตายโอ้งคนเปรย์ได้เล่นตึงก่อนรถกันรถไปรัวอยู่ พกอีตายโอ้ไอ้เปรต พอใครรุดเลยพอรัวอีตายกัน ปล่อยต้องกระบวนเป็นปลาเลยแล้วฮอกอีตายลวกเลยแล้วก็ต้องล่วงคุยลงเลย ก้นปีได้เจอกล้วย เจอแล้วก็ถ้วย ซอสระอีนอถ้วย ป่ะซอสระอีนอถ้วย นั่งชื่อจากมันพ้นเลยนะ พ้นไหนพ้นนั้นเดี๋ยวเดินแก่ๆอยู่ ชาพ้นเออ เฮ้แต่ว่ากูยอมเมียไปนี่เลยก็อ๋อ ไม่ได้ทำมาเพื่อ การเนี่ยเมียเพื่อนจำอยากตีผัวไม่ตายเดี๋ยวนี้ต้อง ตีผัวมาเด้อแล้วไม่ติดร่างกะมันติดนั่นแหละแต่ว่าคอยลุดเมา เอ้แต่จังว่าเราติดร่างแต่ว่าเพื่อนเราเรียกเราคอยตีหูเราเราเลย เราไม่ถูกกันตายเออ กูไม่เปรตกูก็ดีว่า กำไดของลุยนี่ก็เมียเพื่อน เจ้า เจ้า เจ้าตึงตึง ก็ว่าใจ อันพลังงานเมียมึงอันนี้ เมียผมช่วยนะอันไม่ด้วยผมเมา อันก็ย่อกันนี่ตายว่าเมียปีเจ้าสด นี่ฉันเป็นข้าวแล้วแล้วก็ว่าฉันรักกับปีปลาดอนหัวดอ ซึ่งแรกรู้ได้กันนี่ทุกไปข้อวัดรู้ตามมาเป็นเพื่อ แต่จึงคิดผู้ยิ่งมันฉันต้องตามผัวไปนั่นเลย ยังตามผัวหมดสิทธิ์เลยค่ะก็มาข้อมามั่นเรียบร้อย ไปข้ออันนี้ อายุตอนนี้ได้ผัวเพียนสิบสี่ปีค่ะ สิบสี่ปีได้ผัวแล้ว ค่ะโอ้โหได้หัวตีนู่นนะ ก็มามั่นเด็กสิบสามนู่นค่ะ สิบสามปีมั่นแล้วค่ะ เออมันเว้นอ่ะมันร้อยเปลี่ยนเว้นกับเว้นตรงกับนักร้องลึงค่ะ พี่แกร่วมนี่ไว้ฉันเลยร่วมนิ้วได้แกจุบลังมือหนึ่งตีค่ะ เฮ้แปลกรุ่นรู้มันเว้นแล้วนะรุ่นปีไม่แล้วเนาะก็บ้านเรากันรุ่นนั้นก็มันร้อยไปตัวบ้านรู้ก็มันเว้นแล้ว อันนี้มันแล้วแต่ใครรักเนี่ยต้องรักเว้นมันเว้นรักรอยมันรอย ไม่มันเราก็กาไปเลยอายุที่พรามถึงที่มาจะต้องมันรอยมันเว้น มันรู้อายุที่พรามถึงที่มาจะต้องมันรอยมันเว้นเออ มันรอยโอ้ยปรีนี่เอาแล้วล่ะ ก็ไอ้ต้องได้รูปหรือปันนี้แล้วจับ เนี่ยกล้องพี่พี่ไปในกล้องก็เดี๋ยวตาก็เบรกเบรกพี่ ยังจริงยังไงนิทานเพี้ยน ไอ้รูดกันเลยก็ก็มึงก็มึงนิทานอะไรกันวันที่มันเดียวลาวอยู่เรื่องอะไรเลยก็ว่าอ๋อเรื่องเชียดไปเลย นี่มันคือเรื่องเชียดไปเลยคือเวลามึงฟังคือปนี้อะไรต้อง ใช่คือมีเด็กบ่าวอยู่คนหนึ่ง เด็กบ่าวเออเด็กบ่าววันคือบาแต่ยิ่งตีแต่โม่เตี๋ยวแต่ออกงาน ทีนี้ ตึงกับวันนั้นนี่ไปข้อเบียร์เมตาพาไปตีหม้อแต่เมตาไม่ใจรัวไปน้อย ตึงแม่ก็เบียร์อร่อยตี เมตาว่าป้าทำไมรู้วานเลยเมื่อไอ้หนวดเชียดไปเลย เชียดไปเลยเพื่อมันไปตีหม้อตึงเมตาว่าป้าทำไมรู้วานเลยไม่เชียดไป นั่นนี่นิทานเชียดไปเลย ไอ้ถึงไอ้อย่างไรกันแต่ของลาวเดี๋ยวคนติดคอมันเพื่ออ๋อไอ้นั่นไล่ปีแล้วคือมีนักท่องเที่ยวก็เก้เรือกันไปล่ำไปตรงซึ่งโทกป่าอยู่นักเรือแตก เรือแตกก็คนตายชาติเลือรอดร่องชีวิต คือไปติดอยู่บนคอร่องชีวิตคือมีผู้ชายคนหนึ่งกับม่าเมียตัวหนึ่งป่ะ คนชายคนม่าเมียตัวเออไปติดกันอยู่ประมาณสักสิบปีเลยจนม่าเต็มเช้าเปลีย ป่ะ ม่าเต็มเช้าเออ ทีทีนี้ไอ้ตัวใจมันก็ก้องอยู่แต่ร่วนบนคอเป็นสิบปีแล้วมันนึกยากขึ้นมั้งเลยกับเรามีตำมันมาเมียตัวเลย แต่มากระจาดไม่ยอมนี่ ไม่ยอมเออหมัดมาปลามีแห่งปลามีครอบคือปลาเป็นทิพที่ปีก็ไม่ได้ใจ ตีโยมาวันนึงมีเรือแตกลำหลายต้องมีผู้ยิ่งลอยน้ำพุดพุดจมจมไปกุนหอมเลยเจ้ามัน ห้ามเออกายตัวใจอะไรติดติดอยู่บนคอกับมาเลยไปช่วยเรือไอ้เจ้าวันรอขึ้นมาจากเลย กะป้าไปอยู่กับมันบอกไอ้สบายดีแล้วแหละไอ้ตัวยิ่งมันต้องการตัวแทนบุญคุณ ใช่พอตาไม่มีตัวใจมันกูไม่รอดไปนั่นแหละ ก็มันเล่นกับตัวใจนะว่าชีวิตของฉันนี่ชีวิตนี้ของฉันเป็นของปีแล้วถ้าไม่มีปีฉันคงไม่รอดเพราะฉะนั้นปีอยากให้ฉันตอบแทนบุญคุณไรกับปีบอกปีต้องการไรให้ฉันช่วยก็บอกคือตัวยิ่งมันก็คิดแล้วว่าชาอยู่บนคอเป็นสิบปีมันต้องยากมั้งไปนั่นแหละ มันต้องการให้แกทำงานมันเออแต่มันแรงแบบไหนน้อยแรงแล้วเนี่ยว่าถ้าปีต้องการไรให้ฉันช่วยก็บอกตา แรงไอ้ตัวชายเออซึ่งไอ้ตัวชายว่าเพื่อนตัวจะว่าก็ได้ถ้าวันนั้นถ้าน้องต้องการวันนั้นก็ปีก็ช่วยน้องสักทิ้ง อีนี่ว่าต้องการให้ฉันช่วยไรอะไอ้ตัวฉันน้องช่วยมัดไม้ปีตีเออ ช่วยมัดไม้ตีเออมันปลามาเป็นสิบปีแล้วไม่ได้ใจน้อง อันเหลือกันไอ้เปรตนั่นกัน ที่จริงตัวยิ่งต้องการให้แกแต่มันมัน แต่มันดูมันขึ้นระมองหรือกับมาเร็วหน่อยต้อง มันแบบเรื่องว่าช่วยมัดมาตัวนี้ไอ้ปีตี ยังเป็นก็ไอ้เปรต ซึ่งเมียมึงอะไรให้กูตี นะ เดี๋ยวเลยแต่ก็ แต่ก็เลยบทกูเลว ไอ้กูนะ ไอ้นายก็จะเปลี่ยนดูก็ ไอ้เปลี่ยนนู้นก็ใจบายตกลง ว่าได้ก็อยู่เต๋อแหละนะผมหมายมันการเปลี่ยนกู มันไม่เหลือเคยมันง่ายนี่ คือการเนี่ยเมียปวนตรงจ้าเลยนี่ได้ใจก่อกองพัวพวกนี่ใจบันรือพวกขี้เหล้าหรือเหล้าไปกินหนึ่งพวกในเมาในกวาดเมียพวกบ้านหนกลงมาหัวจนก็ได้แรงตามเลยนะ แต่ที่บ้านรู้รุ่นมารู้ทำไมได้เจ้าก็ รุ่นมาต่ำเต้ากันปีนึง ทำเต้าอะไรตึงได้เบียร์ในใจ กระเบียร์ถ้าบุเพื่อนมาเพื่อนมาที่บ้านเราตึงเมียเราเตียวยิ้มเตียวยวนเตียวยัวเลยเพื่อนมาเตียวจับเตียวตองตึงเมียเราดัง ทำเรื่องแจ้งความได้เบียร์เลยใจ ไปรับปะ เออยังเรารอยไอ้เพลงนี้ที่แล้วนะ ไอ้ตองรู้ไม่ได้เต็มเดียวเลย คือตามรายงานช้างที่มัน เออที่บ้านรู้อ่านช้างจุดตรวจจุดไอ้ตูม อันเราตรวจปีแก้วเราขึ้นที่ไต่โอ้จุดไอ้ปีแล้วนุปีนี้ไม่ใช่ลงตึ้งดินที่ ขึ้นอยู่กลางหลังคาโรงเรียนอยู่นะ เออจริงโรงเรียนไม่ปลูกน้ำไม่ลง อาชีพก็จุดตรวจจุดไอ้ตูมก็บอกมีคนก็ตายก็ลำมีรับตรวจอยู่ ที่ไหนก็ฮอกไปทางเองหัวพ่วมเลยไปตัวเย็บนี้ได้กวาดเมียมัน ฮอกไม่เป็นละฮอกไปทาง เออที่ประตีนบ้านเราก็ตายอยู่ฮอกเจ็ดคน อ๋อมากแรง มันตายคือของลุยเดี๋ยว กูก็มันตายมากเลยแค่ปล่อยเลย ตายเป็นกุ้ง เอาก็บอกมันเชื่อดิ คือ เรื่องว่าตายเราทุกคนตึงไหมพอแล้ว มันตายคือไม่ตึงคนเป็นมาปาตายต่อหนึ่งแล้วเนี่ย อย่างนั้นก็จัดจัดครึ่งหนึ่ง ตีน้อยอ่ะ ประตีนบานไปเลยแต่ปีพวกเรารับได้เบี้ยแล้ว แต่เป็นพวกมีไปเลยตอนนี้ได้พ้นได้พ้นไปเลยที่พวกรับรถได้เบี้ยได้จะได้จิตใจมั้ง ท่านตัวใจพวกพวกไปคุยกวาดนั่น แล้วก็กวาดแล้วก็ว่าไรอ่ะ นี่อย่านคร จะมาอย่างมีพรหมมีพรหมได้ยังไงเออประนุนง จะบ้ากับน้องน้องชายนี่กูกับน้องข้าว อ๋อจ้า มึงอยากว่างนะอ๋อเดี๋ยวกูไม่คาดความรู้กันเต็มที่เลย กูกวาดได้ตายโอ้ย ไม่แล้ว ไปไหนพี่ล่ำไฟไป งอรักเข้าใจหรือในมัน ก็รถรัก รักเข้าใจที่ในหมดของรถรัก จะมาจากชวนใจให้พักผ่อน ใครเวลารายันตะวันร้อนก็จังไว้ก่อนจะมาสร้าง ที่มาจะมาก็จากลา จังไว้ก่อนจะมาสร้าง ให้มาใจมาก็จากลา ในที่สุดจะบาไพร เธอได้ตกเป็นเมียเจ้าชายอลงกรณ์ไปอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ข่าวการที่เจ้าชายหนีมาจากบาไพรนั้น มันอาจได้พ้นไปจากสายตาของนายปูนไม่ ที่เมื่อนายปูนมันทราบข่าวนี้แล้วมันจะกลับไปรายงานเจ้านายของมันว่าไงก็ติดตามในนิยายของเราต่อไปอีกทีครับท่าน